GEL Epoxy Smart Fix Plus น้ำยาเจาะเสียบเหล็ก Epoxy คุณภาพสูง ชนิด 2 ส่วนผสม สำหรับงานฝังยึดเหล็กเสริมโครงสร้าง ค่ากำลังการยึดเกาะสูง แข็งแรง ทนทาน การใช้งาน 1. เจาะรูคอนกรีตที่ต้องการฝังยึด 2. ทำความสะอาดรูเจาะด้วยการใช้ลมเป่า 3. ใช้แปรงเพื่อทำความสะอาด 4. ทำความสะอาดรูเจาะด้วยการใช้ลมเป่าอีกครั้ง 5. ฉีด GEL Epoxy Smart Fix Plus ลงไปในรูเจาะ 6. ทำการใส่เหล็กเสริมที่ต้องการฝังยึดลงไปจนเหล็กถึงปลายรูเจาะ GEL Epoxy Smart Fix Plus เป็น Epoxy เรซินบริสุทธิ์ที่ไม่มีส่วนผสมของสไตรีน ปราศจากตัวทำละลาย ใช้งานได้ทั้งแนวระนาบและแนวดิ่ง บรรจุในหลอดสุญญากาศไม่มีฟองอากาศ มีประสิทธิภาพในการต้านแรงสั่นสะเทือน มีค่ากำลังรับแรงอัด กำลังรับแรงดัด และกำลังการยึดเกาะสูง สามารถใช้ได้กับวัสดุคอนกรีต หินธรรมชาติ หรือหินสังเคราะห์ เหล็ก ไม้ พลาสติก และวัสดุประเภทอื่นๆ ตัวช่วยงานเจาะเสียบเหล็กที่ช่างมั่นใจ ต้อง GEL Epoxy Smart Fix Plus น้ำยาเจาะเสียบเหล็ก Epoxy คุณภาพสูง เป็นช่างต้องช่างเลือก ลองเลย